สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางสหกรณ์วัดจันทร์ จำกัดของเราก็จะมาสัมภาษณ์สมาชิกสหกรณ์ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันว่าสมาชิกท่านนี้ชื่ออะไรแล้วก็อยู่กลุ่มไหนกันค่ะ
ชื่อนสอัญชันน้อยใจมั่นนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มที่ สามสิบหก ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์สมาชิกกลุ่มที่ สามสิบหก และเดี๋ยวเรามาดูกันขออนุญาตสอบถามค่ะวันนี้เอ่อขออนุญาตสอบถามว่าการเป็นสมาชิกสหกรณ์ความแตกต่างระหว่างก่อนเป็นสมาชิก แล้วก็หลังจากเป็นสมาชิกมีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างคะ
ก่อนเป็นสมาชิก
ค่ะ
ก็ มีความเป็นอยู่ที่ธรรมดาค่ะ
ค่ะ
แต่พอเป็นสมาชิกแล้ว ได้ไปอบรมของสหกรณ์
ค่ะ
อบรมวิชาชีพและ บางทีก็ไปดูงานกับสหกรณ์
ค่ะ
ได้ความรู้ดีและก็ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
บางครั้งก็ไปอบรมวิชาชีพก็ได้สร้างวิชาชีพได้สร้างอาชีพ
ค่ะ
ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ มีอาชีพมีรายได้ดีขึ้นค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะก็ถือว่าพอมาเป็นสมาชิกปุ๊บทำให้วิถีชีวิตดีขึ้นรายได้เราก็ดีขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมคะโอเควันนี้ขอบพระคุณคุณพี่อัญชันมากนะคะสวัสดีค่ะค่ะและเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์สมาชิกอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวว่าชื่ออะไรแล้วก็มาจากกลุ่มไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางยุวลีนวาวัฒน์ค่ะ อยู่กลุ่ม สามสิบหก ของสหกรณ์วัดจันทร์ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าปกติแล้วสมาชิกเอ่อสหกรณ์ก็จะมีการถือหุ้นใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้การปันผลของสหกรณ์ได้ข่าวว่าไม่เหมือนที่ไหนในสหกรณ์ใดๆในประเทศไทยอยากจะสอบถามสมาชิกว่าการปันผลของสหกรณ์วัดจันทร์จำกัดเป็นยังไงบ้างคะ
การพันปันผลของสหกรณ์วัดจันทร์
ค่ะ
คือปันเป็นเป็นของค่ะ มีพวกกะปิน้ำปลาข้าวสาร สบู่ ยาสีฟัน มีของทุกอย่างค่ะที่ที่ที่สมาชิกอยากได้ เวลาปันผลก็จะปันผลถ้าเราอยากได้อะไร เราก็ต้องซื้อเอาค่ะ แต่แต่ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ได้เงินจากปันผลนะคะ
ก็คือคือเรียกได้ว่าเอ่อมูลค่าของที่ปันผลเราไม่ว่าจะกี่พันกี่หมื่นคือเราซื้อของไม่ได้เลยใช่ไหมคะแล้วก็อย่างนี้เวลาถ้าเราช็อตเราอยากจะซื้อของสมมติได้ปันผลหนึ่งหมื่นแล้วเราอยากจะซื้อของแค่ห้าพันอย่างนี้ไอ้ห้าพันที่เหลือเราทำไงคะ
อ๋อเราเราก็เก็บไปฝากด้วยว่าไม่งั้นก็เอาเอาเก็บเข้าหุ้นไว้ค่ะ
ก็คือถ้าใช้ไม่หมดสมมติว่าซื้อของไม่หมดก็สามารถนำไปเข้าหุ้นเพื่อจะมาเป็นปันผลของปีปีต่อไปได้ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าสมมติเราจะไปเอาเงินที่เหลือไปเบิกนี่เราไปเบิกที่ไหนได้คะ
ไปเบิกที่สหกรณ์ค่ะ เพราะเรามีสมุดมีเงินฝากอยู่ค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับคุณยุวรีนวาวัฒน์มากค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะและเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สมาชิกอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวขออนุญาตที่จะให้แนะนำตัวว่าชื่ออะไรแล้วก็มาจากกลุ่มไหนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจำเรียงแสงสว่างค่ะ อยู่กลุ่ม สิบสาม ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาฝากเงินที่สหกรณ์วัดจันทร์จำกัดค่ะ
ค่ะ คือสหกรณ์วัดจันทร์ จำกัด ไม่แสวงหาผลกำไร และไม่เสียภาษี พอสิ้นปีก็ไม่ ไม่หักอะไรเท่าไรค่ะ แล้วก็ได้ผลกำไรดีด้วยค่ะ ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราไปฝากปุ๊บคือเรามีแต่ได้กับได้แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเอ่อธนาคารทั่วไปเราก็จะต้องมี
จะ จะโดนหักภาษีค่ะ ฝาก
ค่ะก็ถือว่ามียิ่งมีเยอะไปฝากเยอะเราก็จะยิ่งได้ดอกเบี้ยเยอะค่ะแล้วก็มีเอ่อข้อดีอะไรอีกบ้างคะที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นการไปฝากเงินแล้วก็รวมถึงเป็นการฝากหุ้น
ก็ ก็คือดีค่ะ คือบางทีก็มีของรางวัลให้ด้วยค่ะ ค่ะ
ชอบชอบตรงนี้
ชอบชอบตรงนี้อะค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเอ่อเรียกได้ว่าเป็นสิ่งดีๆที่เรามอบให้กับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยจากการฝากเงินเนาะนะคะหรือว่าเป็นปันผลจากการถือหุ้นหรือแม้แต่ของรางวัลเล็กๆน้อยๆที่สหกรณ์ได้นำไปให้กับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นทั้งประชุมกลุ่มประชุมใหญ่นะคะก็ถือว่าเป็นเอ่อความสุขเล็กๆที่สหกรณ์ได้มอบให้กับสมาชิกนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ